แป๊บเดียวมาตักดินอยู่แล้วนุ แป๊บเดียวพี่น้อง มาตักดินอยู่แล้ว เร็วมากครับ ตามไม่ทันเลยรถเปล่า <coughs> ทางเข้าบ่อดินนี่ทุกที่เลยพี่น้องเอ้ย แรงกว่าขี่ม้า <coughs> อ้าวพอลุงพอลุง นี่แรงม้าเท่ากันนะครับสองคันนี้ คันนี้ก็อยู่ดีสองร้อยสาม อันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ เครื่องธรรมดา คันนู้นร้อยก็ร้อยเก้าห้าเทอร์โบ สองร้อยสาม สองร้อยสามสิบแรงม้า ไม่รู้จะได้ดูรถแทรกเตอร์หรือเปล่าพี่น้อง รอติดตามดูครับ <coughs> โอ้
ไม่ก็จีบกัน แรงอันนี้แรงกว่า วันนั้นโก้ตัว ตัวเข้าวิ่งแรงอีกมา ตัวเอาตั้ง ตั้งตัวว่าตัว โอ้ได้ก็
ไม่อะไรกันเรา
อ่า
นี่ไม่เดียวกัน เราหน้าตัวเดียวยับยับแล้ว ไม่ได้เตียน ไม่
โตไปอ่ะตอนเลยดิ
เออ
โตโตไปอ่ะตอนดีป่ะนี่
เออป่านนี้ไงตู้ นอนผมผมนอนแล้วผมนอนแล้ว
<laughs>
ได้หรอรู้đâuว่าลื้อ แกนี่ก่อนนั่นนะจ้า ไอ้ต้นละ
อะไรอะไรก็
แกนี่ก่อนนั่นนะจ้า
<laughs>
นี่นี่กัน
เสี่ยงมิตซู
เร็วก็มาวะ
มิตซูหกสูบครับหวังเสียงเครื่องครับ
อืม
เนี่ยเครื่องมิตซู
ว่าก็ นะ
บวกกับเสียงปั๊มมันมันอ่อน
ต้องก็ต้องกลับ
เลิกเลยครับ ตีสองห้านาทียังไม่ถึงบ้าน นี่ครับ เลิกเลยครับลงพรุ่งนี้ต่อครับ จะตัดไปคลิปพรุ่งนี้เลยนะครับ ไปวิ่งกับอาโกมาสุต่อครับ พรุ่งนี้ วันนี้ได้แปดเที่ยวครับ มาตอนกลางวันได้ยี่สิบเอ็ด วิ่งกลางคืนได้แปดครับ ไปวิ่งพรุ่งนี้ต่อครับ ตอนนี้เอาสิบล้อกลับบ้านเลยครับวันนี้ พาสิบล้อกลับบ้านเลยพี่น้องเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปวิ่งที่นี่ต่อน้ำมันเหลือเท่านี้ครับ กินไปประมาณร้อยกว่าลิตรครับวันนี้ ก็เติมตอนเช้าสามพันครับน้ำมันอยู่ขีดกลางครับอยู่อยู่กลาง โอ้อะไรกินไปเท่านั้นครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้อง <laughs> รถแบคโฮเสียทั้งสองคันครับบ่อนี้ เสียเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับ เสียวันอาทิตย์ วันนี้ก็น่าจะไปซ่อมทั้งสองคันครับเมื่อวานวันอาทิตย์รถไม่ได้ซ่อมพี่น้อง หลังจากบุกกันคืนนั้นรถแบคโฮซีแบงเลย <laughs> ไปทั้งสองเลยครับ พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลับมาวิ่งกันต่อครับ หลังจากหยุดไปสองวันครับวันอาทิตย์และวันจันทร์ เนื่องจากรถแบคโฮเสียนะครับ สายพานขาดแล้วก็ลูกปืนโมเล่แตก เหยียบคันนี้ครับคันเหลือง เงาแล้วบังไปไหนอ่ะ ไปเปิดรออยู่นี่เลย ตะกี้ไปวิ่งที่บ่อนู้นมาเที่ยงแล้วนะครับแล้วก็มาวิ่งบ่อนี้ต่อครับ แต่ไม่รู้ไปโคคนขับไปโคไปไหนอีกแล้ว อัดเกี่ยวมาเลยปะลุง แหล่ล้นบนเนื้อนพอไปได้ตั้งมันเล็ก แหล่นู่นเป็นตั้งมันกูโตตั้งมันตั้งมันตามก็พวกมันเนี่ยตั้งไปเป็ด แหล่ล้นบน จกแหล่มาตัวก็ได้เร็วเนาะ เห็นน้อยแหล่โลอยู่แล้ว ปังปังกว่าได้ไม่กี่ที่เลยแต่ไม่ติดการนู่นรุดเร็วเลยติดกับร่างนั้นมัน แป้นแจ็คเล็กกันนี้ น่าจะเป็นเจ็ดสิบเซนครับ ไม่ถึงแปดสิบ ตัวเดินแรงใช่ไหม จานปูไปแล้วน้องจานปู
เที่ยวเลยไม่หมา
ตอนนี้เองเองเองดิบเลยรถนะไม่มีจาวีเลย เองดิบเลย
ไม่ต้องวัด
รุ่นนี้ก็ไม่อัดใช่ไหมบลูทูธไป
จังหวะไอ้กูเกี่ยวไปอ่ะจ้าไปจอดกลางกลางตั้งจ่าบีนี่มันใกล้กับไปเอง
เออ เออ
โอ้ยเกี่ยว ไปเลยจอดกลางตั้งจ่าบีมาเลยไป
เออ รุ่นนี้บลูทูธรองนี่มันเป็นไปได้จีเลยแต่วันนี้มันบลูทูธเลยพี่
วันนี้ไม่ต้องตักเลยแล้ว
มัน
พวกเราตาวร้อย ตาวก็ต้นไม้พวกเรา
ไม่ต่อกัน
เดี๋ยวนี้ก็พอยาวไป
ไปไปบ้าง เที่ยวแรกเที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรก หาไปโคก่อนครับ อันนี้มันเป็นพุ่งกี ศูนย์จุดแปด นะครับไอ้คันนี้ก็เปลี่ยนนะพุ่งกี ศูนย์จุดแปด เปลี่ยนเป็นพุ่งกีของ คูบีครับ เอส เค สองร้อย คูบี พุ่งกีมันจะเล็กนะครับ คันนี้ตักสิบพุ่งกีนะครับ น้ำหนัก พอดีนะครับ ไม่เกิน แต่ถ้าไอ้พุ่งกี ศูนย์จุดเก้า ประมาณแปดนะครับแปดตัก แต่ถ้าว่าพุ่งกีหนึ่งเมตรกว่าก็ประมาณเจ็ดตักครึ่งครับ จำไว้เลยน้องๆถ้าไม่น้ำหนักเกิน คันนี้ตักสิบโป่งครับ สิบปุงกี ตอนนี้เขา บ้านเราจังหวัดตรังเขาเรื่องน้ำหนักเขา ไม่มีใคร ไอ้นั้นแล้วพี่น้องไม่มีใครกล้ามันเกินนะ วิ่งแบบสบายๆครับ พี่น้องคิดดูขนาดไอ้ร้อยเจ็ดห้าร้อยเก้าห้ายังวิ่งวิ่งเหมือนรถเปล่าไป ตักเท่านี้ วิ่งแบบสบายๆครับตอนนี้ เจ้าของงานเขาก็เข้าใจนะครับ เพราะว่า เขาก็รู้ครับว่ามันเป็นเป็นเป็นแบบไหนครับทุกวันนี้เพราะเขาก็ดูข่าวอยู่ครับ ถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นมาก็ <laughs> บางคนได้ขายรถนะครับ ก็เสียเงินเป็นแสนพี่น้องมันไม่คุ้มกัน ต่อไปจะตกลงกับเจ้าของงานแล้วพี่น้องว่า ถ้าเจ้างานไหนเขาให้แบกก็ ให้เขาเสีย เรื่อง ให้เขาเสียเรื่องไอ้นู่นไอ้เรื่องโดนจับตรงนี้ แสนสองแสนตั้งไว้เลย <laughs> เขาเข้าใจนะครับ เราใส่ไปที่ใส่ใส่ไปเท่านี้ก็ ไม่ไม่ที่ทำเลยพี่น้อง ทำงานมันก็ เป็นแบบนี้แล้วทุกวันนี้ ต่อไปบริษัทออกแรงม้าเยอะๆมาคือน่าจะขายยากเลยพี่น้องเพราะว่าคนมันกลับไปเล่นนะ พวกแรงม้าน้อยครับมันประหยัดน้ำมันกว่า ตอนนี้สองร้อยสี่สองร้อยเจ็ด ร้อยเก้าห้านี่พี่น้อง คนกลับมาเล่นเยอะแล้วครับ คือรถมันผ่อนก็ไม่เยอะ คือบางคันมันไม่ต้องผ่อนพี่น้องมันซื้อสดได้เลย ไอ้เรื่องเสียเรื่องซ่อมมันก็ไม่ได้เสียทุกวันทุกเดือนครับ น้ำมันก็ประหยัดกว่าพี่น้อง ร้อยเก้าห้าก็ลากพ่วงได้สบายพี่น้องงานทุกวันนี้ <laughs> ไม่ ไม่รู้ครับผม หลายคนนะครับ แต่ว่าของเรามันอนาคตมันเผื่อลากหางพี่น้อง เล่นพวกแรงม้าเยอะๆมันดีกว่าครับ เพราะว่ามันวิ่งบนเขาบนอะไรด้วย อนาคตมันเผื่อลากหาง เผื่อวิ่งทางไกล อะไรมันก็ไม่แน่นอน <coughs> งัวไปตีวัวนู่ครับ แต่ก็ต้มเบิ่มถึงนัววัวนู่เลย <coughs> ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปน้องๆไปไป ไปไปเลยน้องๆไปไป อย่าไปคิดมาก ตอนนี้ได้แล้วกว่า <laughs> ไม่อะไรจริงแทรกเตอร์กว่าบ้าไปดิกว่าเตอร์ต่อรับอีได้ เราต้องคิดไหมตัวเดียว ตัวตาเนี่ยคนนู้นมันกดยาวกัน อย่างนี้ตาแปลงดีจ้อง อย่าก้าวเกียร์ ปีปอดเตะแล้วปีปอด เพลงนี้ได้แล้ว สวยงามตามตรงเหลืองครับ อ่าว่าตามมาแล้ว เพลงเล็กขึ้นแล้วนะครับเพลงเล็ก สักอย่างสมบูรณ์ น่าจะเกียรติร่อง เกียรตินึงเลยครับเกียรตินึงแล้ว แดงเหลืองนิดเดียว ครับมาเลยตอนนี้โตละครับตอนนี้ตอนนี้ อันนี้ก็ร่องล็อกกับเต ยัดมาร่องล็อกเลย คิดเดียวด่านนี้ ปิดท้ายรายการครับ เที่ยวสุดท้าย มาวิ่งอยู่ วันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบสามครับสามวันครับงานนี้ วิ่งกันสามวันนะครับ วิ่งเสียกัน ปิดแล้วครับปิดจบ แรงที่สองเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยครับรถแทรกเตอร์ครับ ไม่ที่ทำเลอต้องวิ่งงานครับ เสียงเครื่องโอ้สุดยอดเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ